สวัสดีครับ เพื่อนๆและพี่น้องคนไทยที่พอที่จะมองเห็น สื่อทางออนไลน์นะครับ วันนี้วันที่ 26 ธันวาคม 2561 นะ สิ่งหนึ่งที่ อยากจะพูดถึงก็คือว่ามันใกล้จะเลือกตั้งและจะมีการเลือกตั้งสภาผู้แทนราษฎรแล้ว ส่วนตัวผมความคิดเห็นส่วนตัวนะ องค์กรที่ คนที่มาจากองค์กรที่ไม่น่าที่จะเลือกเข้าไปอยู่ในสภาเนี่ย ผมมองเห็น จากที่มาจากองค์กรตำรวจ นะ ไม่ได้ดูหมิ่นนะแต่คนที่มาจากองค์กรเนี้ยซึ่งเป็นองค์กรที่ ก่อนที่ท่านจะเกษียณหรือว่า ท่านดำรงตำแหน่งตำรวจอยู่อย่างเนี้ย ท่านเคยใช้อำนาจ กับประชาชน ในลักษณะใดบ้าง นะมันเป็นการที่ว่า พอเกษียณอายุแล้วอย่างเงี้ยอยากจะใช้อำนาจต่อหรือว่าคนที่อยู่ในราชการ แล้วพอมองเห็นทางว่าถ้าลงสมัครเลือกตั้งเนี่ยจะชนะ อันนั้นหมายถึงว่าถ้าชนะเลือกตั้งเข้ามาแล้วพอได้เข้าไปอยู่ในสภาเนี่ยมันเป็นการที่ว่าไปเพิ่มอำนาจจากการเป็นตำรวจ ชั้นผู้น้อยอยู่เนี่ย พอเป็นสสแล้วจะด่าใครก็ได้จะพูดจายังไงก็ได้เพราะว่าหนึ่งมันพอได้เป็นสส เป็นสมาชิกสภาผู้แทนราษฎรแล้วเนี่ยมันมีเอกสิทธิ์หรือมีกฎหมายคุ้มครองอยู่ เพราะฉะนั้นการจะพูดจาอะไรอย่างเงี้ย มันไม่ คือไม่ได้ระวังอะไรเลย นะ จะดูหมิ่นใครจะอะไรอย่างเงี้ยจะฟ้องจะอะไร มันมีเอกสิทธิ์คุ้มครองสสอยู่ เพราะฉะนั้นพวกนี้ก็เลยเหลิงอำนาจ นะ อย่างประสบการณ์ที่ผ่านมาเนี่ยเราได้จาก10ตำรวจคนหนึ่งมาเป็นสส ที่มาจากภาคอีสาน นะภาคอีสานก็บ้านผมนั่นแหละ และสสคนนั้นก็มาจากจังหวัดที่ใกล้ๆกับจังหวัดบ้านเกิดของผมซึ่งผมเองก็เกิดจังหวัดศรีสะเกษ ไม่เอ่ยชื่อแล้วกันนะ คนคงรู้จักอ่ะทั่วประเทศเนี่ย เป็นดาวเขาเรียกว่าเป็นดาวประท้วงประจำสภา ก็ประท้วง ซึ่งมีเหตุมีผลหรือไม่มีก็ไม่รู้ แต่ขอให้ได้ประท้วงอ่ะ มันกลายเป็นว่า มาจากตำรวจ แล้วมีพฤติกรรมอย่างนี้แล้วประชาชนคนไทยยังจะเลือกเข้าไปอีกหรือไม่อันนี้เป็นการตั้งคำถามนะว่า จะให้คนที่มาจากองค์กรเนี้ย หรือว่ามียศมีตำแหน่งมาจากข้าราชการตำรวจ การที่จะลงเล่นการเมืองเนี่ยผมเห็นความว่ามันน่าจะถอดยศก่อนที่จะลงสมัครผู้แทนราษฎรด้วยซ้ำไป เพราะว่าอดีตที่ผ่านมาเนี่ยเราเคยทำเรื่อง ประเทศไทยเองเสียเวลากับการทำเรื่องถอดยศ พันตำรวจโทคนหนึ่ง ซึ่งเป็นนักการเมือง ไม่ได้รับราชการออกลาออกจากราชการมาแล้ว แต่ปรากฏว่ามันถอดยากเหลือเกินเนี่ย แล้วก็บิดพลิ้วไปเรื่อยเปื่อยนี่ก็ทำผิดกฎหมายซะมากมายเยอะแยะไปหมด นะพอ จับได้ไล่ทัน ถึงขั้นศาลจะลงโทษ กลายเป็นว่า มันมี นี่เป็นความสงสัยของประชาชนคนไทยนะ แต่ไม่ได้รับยังไม่มีผลอะไรออกมาที่จะเฉลยข้อสงสัยให้กับประชาชนได้ก็คือกรณีที่ คนสงสัยว่าไอ้ ตำรวจ ในราชการพาตำรวจนอกราชการคนนี้หนี ซึ่งเป็นผู้ ต้องโทษคำพิพากษาให้จำคุก กลายเป็นว่าหนีได้ เพราะว่าอะไรเพราะว่าท่านเป็นนักการเมือง แล้วก็มี ตำรวจ คนหนึ่งที่สร้างประวัติศาสตร์อยู่ในสภาผู้แทนมาตลอดเวลา 20-30 ปีที่ผ่านมาเนี่ย คือยศ ขณะนั้นเป็นสารวัตรหรือเป็นร้อยตำรวจ เอก เห็นไหมเข้าไปเป็นสสแล้วได้เป็นนายกได้เป็นรองนายก ได้เป็นรัฐมนตรีกระทรวงนู้นกระทรวงนี้ท่านก็พลิ้วเรื่องกฎหมายไปเรื่อยไป แล้วมาเรียนต่อรามคำแหงจบด็อกเตอร์เป็นอะไรเขาเรียกตัวเองว่า Doctor of Law คือฟังแล้วมันก็มันใช้ประโยชน์ได้อะไรกับสภาผู้แทน นอกจากว่า พอเข้ามาเสร็จจะด่าจะว่าใครเนี่ย ต้องให้ประธานสภาถ่ายทอดสดทางช่อง 11ต้องให้ถ่ายทอดสดทาง วิทยุรัฐสภา ด่าได้สะใจคนที่ชอบแบบลักษณะอย่างนั้นก็โอ้โหฟังแล้วได้อรรถรส แล้วมันได้ประโยชน์อะไรกับบ้านเมือง ได้ประโยชน์อะไรกับประชาชน นอกจากจะพลิ้วให้มัน พูดง่ายๆว่าตัวเองรอด แต่ประเทศไทยได้อะไร เสียเงินเดือนให้กับ ข้าราชการการเมืองเหล่านั้นมากมาย เป็นงบประมาณ เยอะแยะ แต่ถามว่าแผ่นดินไทยได้อะไรจากคนเหล่านั้น แล้วมันก็ ไม่ละอายแก่ใจอ่ะยังจะลงสมัครยังจะอะไรยังจะทำต่ออีก โดนอภิปราย จนข้างถึงขั้น ขึ้นสงขึ้นศาล แต่พอถึงที่สุดกลายเป็นว่าคนเหล่าเนี้ย หนีได้ทุกเที่ยวไป หนีเงื้อมือของกฎหมายทุกเที่ยวไป แต่ประชาชน ไม่มีสิทธิ์ <coughs> ถ้าโดนคดีนะ มันกลายเป็นว่าคนเหล่านี้สั่งการให้ คนเป็นร้อยเป็นพันไปลุมจับคนคนเดียวเพื่อที่จะเอามา รับโทษตามที่กฎหมายประเทศไทยบัญญัติไว้ มันก็ไม่แปลกหรอกครับ มันใช่ เมื่อคนทำผิดมันต้องถูกลงโทษไม่มีใครเถียง แต่มันต้องทุกคนนี่ไม่ใช่ว่าคนที่มาจากข้าราชการตำรวจที่รอด ยิ่งเป็นนักการเมืองยิ่งรอดอ่ะโอกาสรอดมีสูงอย่างเงี้ยอันนี้เป็นข้อสงสัยนะว่ามันใกล้เลือกตั้งแล้วเรายังจะ ชื่นชม กับคนที่มาจากอาชีพตำรวจหรือไม่ เพราะนั้นเป็นการ ที่ประชาชนจะมีโอกาสได้ตัดสินใจ ผ่านการเลือกตั้งที่จะถึงนี้นะครับ โอเคถ้ายังไงคลิปหน้าเจอกันใหม่ ขอบคุณและสวัสดีครับ